สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคสิงหานครนะคะวันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ห้าเมษายนนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาจากสหายวัวชนนะคะพี่ชื่อได้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เจอพี่ครับ
ค่ะมาจากใครโขนไหนคะพี่
ไก่กู้รักมัวครับครับ
รักวัวคลับนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
กูลังตาดเอี้ยมมาลาดหน่อยตายอัดไส้กว่า
โคลังซาดเทมราชน้อยทายาทใต้ฟ้าใช่ไหมคะตัวนี้นะเอ่อน้องเขาอายุกี่ปีแล้วอะคะ
เจ็ดปีครับ
ประมาณ ประมาณเจ็ดปีนะคะ ตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้วคะนี่
สามครับ
สามไฟแล้วล่าสุดชนะจากที่ไหนมาคะนี่
เปตาลำครับอ๋อเปนั่นอาจารย์ครับ
แพ้ไม่ แพ้ไม่จากนานาชาติใช้เวลานานไหมหรอมนั้น
สามสิบนาทีครับ
สามสิบนาทีนะคะวิชาทางชนของน้องเขาประเภทไหนอะคะ
จนเต้งครับ
ชนแทงนะคะตัวนี้นะค่ะวัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
ได้ดีครับ
กินน้ำกินยาได้ดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะเดินวัวกันวันกิโลได้ค่ะนี่
สิบโลครับ
ประมาณสิบโลได้นะคะเอ่อตอนนี้เริ่มเบาลงยังคะนี่
ไม้ดีครับ
ยังเลยนะคะยังเดินเท้าเดิมอยู่เลยนะคะรอบที่จะถึงมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะนี่
ครับ เก้าสิบครับ
ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสภาพร่างกายของน้องวัวมีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ลอยครับ
วัวนี่เต็มร้อยแล้วนะคะถ้าเรียชนพรุ่งนี้นี่พร้อมชนได้เลยไหมคะนี่
จนเลยครับ
พร้อมชนเลยนะคะพร้อมเสมอนะคะค่ะให้ฝากถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ควักมาเล่เชียร์กันยาเยอะนะครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะโคลังซาเทมราชน้อยนะคะคุณนี้ทำการชนที่สนามชนโคสิงหานครในวันที่ห้าเมษายนนี้นะคะชิงเงินรางวัลกันที่ สี่แสนสองหมื่น บาทเป็นคู่ที่สามของรายการนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาวิรอบขายค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ